สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการซ่อนหลอนพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ และเรื่องเล่าขานจากดินแดนอันไกลโพ้นวันนี้ ผมจะนำทุกท่านเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งมนต์ขลังและปริศนา ณ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ สถานที่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว นั่นคือผีเฮือนเก่ากลางดงหวาย เรื่องราวแห่งความหลอนนี้เริ่มต้นขึ้นจากคำบอกเล่าจากปากต่อปากของชาวบ้านในพื้นที่ อำเภอบุณฑริกเป็นอำเภอที่เงียบสงบล้อมรอบไปด้วยป่าเขาและสายน้ำ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ภายใต้ความสงบนั้นกลับซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่าขนลุก ที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนในชุมชน ในพื้นป่าที่ห่างไกลออกไปจากหมู่บ้าน โดยเฉพาะบริเวณดงหวาย ซึ่งเป็นชื่อที่คุ้นเคยในเขตอำเภอบุณฑริก มีลักษณะเป็นป่าโปร่งและทุ่งกว้าง มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ ชาวบ้านเรียกขานมันว่าเฮือนเก่ากลางดงหวาย บ้านหลังนี้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ไม้ก็เริ่มผุพัง หลังคาก็พังทะลุ หน้าต่างบานเกล็ดแตกหัก เถาวัลย์เลื้อยพันปกคลุมจนแทบจะกลืนกินตัวบ้านให้หายไปกับธรรมชาติ บรรยากาศรอบๆก็เต็มไปด้วยความวังเวงและชวนให้ขนหัวลุก เพียงแค่ยืนห่างๆ ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมา อยู่ในบริเวณรอบๆ จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนในท้องถิ่น หากแต่เป็นเรือนไม้ที่เคยเป็นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยชาวลาว ที่อพยพข้ามฝั่งมาในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ บ้างก็ว่าเป็นชาวบ้านที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานใกล้ชายแดน เพื่อหลบหนีภัยสงคราม หวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนแห่งนี้ เรื่องราวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมา ไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการมายืนยัน แต่ถึงกระนั้น บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้น พวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ทิ้งไว้เพียงบ้านร้างที่กลายเป็นเพียงพยานแห่งความเงียบงัน และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าขานที่ทำให้ผู้คนหวาดผวามาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่ผู้คนในบ้านนั้นหายไปอย่างปริศนา เฮือนเก่ากลางดงหวายก็ถูกทิ้งร้างให้จมปลักกับความเงียบงันในผืนป่าหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลายามค่ำคืน เพราะเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดมิดเข้าปกคลุมผืนป่า ความเงียบสงัดจะถูกทำลายลงด้วยเสียงอันน่าสะพรึงกลัว เสียงที่ทำให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ต้องปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา และภาวนาขอให้รุ่งเช้ามาถึงโดยเร็ว เสียงที่ว่านั้นก็คือเสียงปี่เสียงกลอง เสียงปี่เสียงกลองที่โหยหวนราวกับจะกรีดแทงเข้าไปในโสตประสาท เสียงกลองที่ดังตึงๆเป็นจังหวะเนิบช้า สลับกับจังหวะรัวเร้าที่ดังก้องกังวานมาจากบ้านร้างกลางดงหวาย ราวกับมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นณที่แห่งนั้น เสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากงานบวช งานบุญหรือกิจกรรมใดๆในหมู่บ้าน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ลึกลับ และชวนให้ขนลุก ชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่า เสียงนั้นคือเสียงของวิญญาณ ผู้ล่วงลับที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น ลักษณะของเสียงปี่เสียงกลองยามดึก โดยไม่มีงานพิธีใดๆเช่นนี้ เป็นลักษณะที่พบได้บ่อยในความเชื่อเรื่องผีเปรต หรือผีเฮือนเก่า ในวัฒนธรรมพื้นถิ่นอีสาน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำ หรือยังคงวนเวียนอยู่กับสถานที่ที่ตนเคยอาศัยอยู่ หรือสถานที่ที่ตนเสียชีวิตไป บ้างก็ว่าวิญญาณของกลุ่มผู้ลี้ภัยที่หายสาบสูญไป พวกเขายังคงติดอยู่กับโลกมนุษย์ ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ และในยามค่ำคืน เสียงดนตรีแห่งความตายนี้ก็คือการแสดงออกถึงการมีอยู่ของพวกเขา เป็นเสียงเรียกจากอีกภพหนึ่งที่ต้องการบอกเล่าเรื่องราวอันน่าโศกเศร้าของการจากไปอย่างกระทันหัน แม้แต่ชาวบ้านบางรายผู้กล้าหาญบางคน หรือผู้ที่จำเป็นต้องผ่านทางเส้นนั้นในยามค่ำคืน หากได้ยินเสียงนี้ ก็จะเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ราวกับว่าหากเผลอไปสบตาเข้ากับสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้น อาจจะต้องถูกดึงเข้าไปในวังวนแห่งความมืดมิดไร้ที่สิ้นสุด แน่นอนว่าเรื่อง ราวลี้ลับเช่นนี้ย่อมดึงดูดความสนใจจากผู้ที่อยากจะพิสูจน์ บ้านร้างกลางป่าในบุณฑริก ซึ่งมันมีอยู่หลายแห่ง และเรื่องราวของเสียงลึกลับยามค่ำคืนก็ถูกเล่าต่อกันมาจากปากต่อปาก โดยส่วนใหญ่จะอ้างอิงจากคำบอกเล่าของคนเคยเจอ หรือได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งมักจะขาดหลักฐานยืนยันที่เป็นรูปธรรม แต่กระนั้น ประสบการณ์ที่เล่าขานกันมา ก็เพียงพอที่จะสร้างความหวาดกลัว และทำให้ตำนานนี้ยังคงอยู่ เรื่องราวของผู้ที่กล้าเข้าไปท้าพิสูจน์ มักจะจบลงด้วยประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนได้ บางคนเล่าว่าเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้บ้านร้างในยามค่ำคืน เสียงปี่เสียงกลองนั้นจะดังขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก และเมื่อพยายามจะเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆ เสียงนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนห่างออกไป ราวกับการเล่นซ่อนหา มีเรื่องเล่าจากกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจไปตั้งแคมป์ อยู่ไม่ไกลจากบ้านร้างแห่งนี้ เพื่อหวังจะเก็บหลักฐานของเสียงปริศนาเหล่านั้น ในคืนแรกทุกอย่างก็ดูจะปกติเงียบสงบ แต่พอเข้าสู่ยามวิกาลเสียงปี่เสียงกลองก็เริ่มดังขึ้นแผ่วๆ พวกเขาจึงพากันเดินไปตามเสียงที่นำทาง แต่ยิ่งเดินเสียงก็ยิ่งดังขึ้น จนกระทั่งพวกเขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนกลุ่มหนึ่งกำลังร่ายรำอยู่หน้าบ้านร้างใต้แสงจันทร์ที่สลัว ด้วยความตกใจ พวกเขาก็รีบวิ่งหนีกลับมายังที่พักโดยที่ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองอีกเลย หลังจากคืนนั้นนักศึกษากลุ่มนี้ก็ล้มป่วยอย่างหาสาเหตุไม่ได้ และบางคนถึงกับมีอาการหวาดผวา ไม่กล้าเข้าไปใกล้ป่าอีกเลย ประสบการณ์ครั้งนั้นตอกย้ำความเชื่อของชาวบ้าน ว่าเฮือนเก่ากลางดงหวายไม่ใช่แค่บ้านร้างธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่มีอาถรรพ์และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ยังคงต้องการการปลดปล่อย แม้เรื่องราวของผีเฮือนเก่ากลางดงหวายจะถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังคงมีคำถามที่ค้างคาใจ แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับผู้ลี้ภัยเหล่านั้น ทำไมพวกเขาถึงได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และเสียงปี่เสียงกลองที่ดังขึ้นในยามค่ำคืนนั้น เป็นเพียงเสียงของวิญญาณ หรือมีความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานนี้ เรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องเล่าท้องถิ่นหรือตำนานพื้นบ้าน ที่อาจมีรากฐานมาจากเหตุการณ์จริงบางส่วน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวความทุกข์ยากของผู้ลี้ภัย ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เลวร้าย หรือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเข้าใจในอดีต ผสมผสานกับความเชื่อ ความกลัว และบรรยากาศของพื้นที่นั้นๆ ที่เอื้อต่อการสร้างเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เสียงปี่เสียงกลองที่ได้ยินอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เสียงดนตรีแห่งความหลอน แต่เป็นเสียงที่สะท้อนถึงความเจ็บปวด ความโศกเศร้า และความคับแค้นใจของผู้ที่ถูกลืมเลือน เป็นเสียงเรียกหาความยุติธรรม เป็นเสียงที่ต้องการให้เรื่องราวของพวกเขาถูกจดจำ ไม่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลา ตำนานนี้จึงไม่เพียงแค่ทำให้ขนลุก แต่ยังชวนให้เราฉุกคิดถึงประวัติศาสตร์บางครั้งที่ถูกเลือนหายไปตามกาลเวลา จนถึงทุกวันนี้ เฮือนเก่ากลางดงหวาย ก็ยังคงตั้งอยู่กลางป่าในเขตอำเภอบุณฑริก เป็นพยานแห่งอดีตที่เต็มไปด้วยปริศนา และยังคงส่งเสียงปี่เสียงกลองออกมาในยามค่ำคืน เป็นเสียงที่เตือนใจผู้คนถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าของกลุ่มคนผู้ลี้ภัยที่ต้องพลัดถิ่น และการจากไปอย่างเงียบงัน เรื่องราวของผีเฮือนเก่ากลางดงหวาย ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตำนานที่มีชีวิตชีวาในจิตใจของชาวบ้าน เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนเร้น ความทุกข์ยากที่อาจเคยเกิดขึ้นจริง และเป็นความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ยังคงฝังรากลึกในวัฒนธรรมพื้นถิ่นอีสาน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ หากมีโอกาสได้เดินทางไปยังอำเภอบุณฑริก คุณกล้าพอที่จะเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของเฮือนเก่ากลางดงหวาย และรอฟังเสียงปี่เสียงกลองในยามค่ำคืนหรือไม่ และถ้าคุณยังอยากติดตามเรื่องราวลึกลับ ตำนานหลอน และประสบการณ์เหนือธรรมชาติอีกมากมายจากทั่วทุกสารทิศ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราซ่อนหลอนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังต้องขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องราว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ผลิตคลิปเนื้อหาดีๆ ออกมาให้ผู้ฟังได้ฟัง และสุดท้ายขอให้ผู้ฟังทุกท่านฝันดี สวัสดีครับ